เมื่อเด็กสาวคนหนึ่งกำลังจะซื้อเครื่องดื่ม เธอทำเหรียญในมือหล่นลงบนพื้นโดยไม่ได้ตั้งใจ เด็กสาวจึงก้มลงไปมองหาเหรียญ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึง คือเธอดันไปเจอผีตัวจิ๋วอยู่ใต้ตู้ขายของอัตโนมัติ ผีตัวจิ๋วตกใจที่เด็กสาวโผล่มาอย่างกระทันหัน จึงรีบวิ่งเข้าไปในตรอก เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นผีตัวเล็กขนาดนี้ เด็กสาวจึงเกิดความอยากรู้อยากเห็นขึ้นมา ดังนั้นเด็กสาวจึงแกล้งทำเป็นทำเหรียญตก และโยนเหรียญไปทางตรอก จากนั้นเธอก็แสร้งทำเป็นกำลังเก็บเหรียญและเดินตามเข้าไป แต่พอเลี้ยวเข้ามุมไป เธอก็เริ่มเสียใจกับการตัดสินใจเมื่อครู่ เพราะในตรอกนั้นมีผีตัวยักษ์อยู่ ถ้ามันรู้ว่าเธอสามารถมองเห็นพวกมันได้แล้วก็จะต้องมีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นแน่ๆ เด็กสาวจึงต้องแสร้งทำไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเริ่มมองหาเหรียญของเธอ แต่เหรียญดันตกลงไปอยู่ข้างมือของผีตัวยักษ์ พอเด็กสาวรวบรวมความกล้าที่จะหยิบเหรียญ ผีตนนั้นก็ตบฝ่ามือลงมาอย่างกระทันหันทำให้เหรียญอยู่ระหว่างนิ้วมือของมัน กลายเป็นว่าผีตนนั้นดูเหมือนจะสงสัยว่าเด็กสาวมองเห็นพวกมันได้ จึงกำลังตั้งใจทดสอบเธออยู่ หากมันพบว่าเด็กสาวมองเห็นพวกมัน มันก็จะลงโทษเธอ เด็กสาวตกใจกับเหตุการณ์นั้นจนตัวสั่นไปหมด และไม่สามารถหยิบเหรียญขึ้นมาได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม แต่ในตอนนั้นเอง ผีตัวยักษ์ก็หายใจเอาไอเหม็นๆใส่เด็กสาว และในขณะที่เด็กสาวแทบจะทนกลิ่นไม่ไหว จู่ๆก็มีอีกาตัวหนึ่งบินมาและโฉบเอาเหรียญไป ทั้งผีตัวยักษ์และเด็กสาวต่างก็จ้องมองอีกาที่บินหนีไปอย่างตกตะลึง ทันใดนั้น เด็กสาวก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมา เธอจึงใช้การวิ่งไล่ตามเหรียญเป็นข้ออ้าง เพื่อรีบหนีออกจากตรอกไป